คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์คือนักเตะ Golden Generation ยุคใหม่เคียงข้างคีเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างแท้จริง ดูจากเรื่องราวและผลงานที่เจ้าตัวได้สร้างสรรค์เอาไว้ในสนามมากมาย ตั้งแต่สมัยอยู่กับเรดบูลซาลซ์บวร์กต่อด้วยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และปัจจุบันอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียกได้ว่ายิงกระจายทุกทีม โดยเฉพาะในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มไว้อย่างโดดเด่นด้วยการถลุงตาข่ายไปถึง ห้าสิบสอง ประตูจาก ห้าสิบสาม เกมที่ลงสามพ่วงกันอีก เก้า แอสซิสต์พาทัพเรือใบสีฟ้าถลิงบัลลังก์ทริปเปิลแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะสถิติดาวซัลโวตลอด หนึ่ง ฤดูกาลที่อลันเชียเรอร์และแอนดี้โคได้ทำไว้ สามสิบสี่ ประตูสถิตินี้คงอยู่มาอย่างยาวนานเกือบ สามสิบ ปี แต่ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์สามารถทำลายได้ ซึ่งเป็นการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกเท่านั้น โดยเจ้าตัวยิงไป สามสิบหก ประตู นับว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์น่าเหลือเชื่อจริงๆครับ โดยการเล่นที่ดุดันเผ็ดมันขนาดนี้ครับทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์มีชื่อเป็นตัวเต็งชิงรางวัลบัลลงดอร์เคียงข้างกับลิโอเนล Messi หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลอีกด้วย เชื่อได้เลยว่าผลงานระดับพักการเช่นนี้ครับทำให้หลายๆคนคงอดหวังไม่ได้ว่าเด็กยักษ์ชาวนอร์เวย์รายนี้จะขึ้นมาอยู่ในเลเวลเดียวกับลิโอเนล Messi หรือว่าคริสเตียโน Ronaldo ในอนาคต แต่การจะไปเทียบเคียงกับสองนักเตะระดับตำนานแห่งยุคย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนครับ เจ้าตัวต้องผ่านบทพิสูจน์มากมายหลายด่านกว่าจะถึงตรงนั้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมชาตินอร์เวย์อย่างคริสเตียโน Ronaldo ครับแบกทีมชาติโปรตุเกสจนสามารถเป็นแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ได้ ส่วนลิโอเนล Messi ก็เพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มาหมาดๆเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หินมากๆนะครับกับชาติอย่างนอร์เวย์ที่เป็นทีมชาติเล็กๆ แล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย ผลงานของเออร์ลิงฮาแลนด์กับทีมชาตินอร์เวย์ถือว่าไฉไลพอสมควรครับ เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยการยิงประตูพอๆกับการเล่นให้กับสโมสร โดยเจ้าตัวทำไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด เกม เรียกได้ว่าจัดจ้านดีจริงๆนะครับ ถึงแม้เจ้าตัวจะยิงประตูเยอะแค่ไหนครับ แต่ว่าเป้าหมายหลักที่เขาได้ตั้งเป้าเอาไว้กำลังจะสลายหายไป เพราะว่าทัพไวกิ้งเพิ่งหมดสิทธิ์ในการลงเล่นยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายไปแล้วนะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าทีมชาตินอร์เวย์นั้นไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอยู่ในทีมมากมาย แถมทรัพยากรก็ไม่ได้มีให้ใช้แบบล้นมือมากนักนะครับ ที่จะหยิบจับได้แบบตามอำเภอใจเหมือนกับชาติมหาอำนาจอื่นๆ อย่างเช่นฝรั่งเศสที่มีนักเตะแบบขึ้นชื่อมากมายหลายตำแหน่ง แต่ทางกลับกันทีมชาตินอร์เวย์มีเพียงแค่เออร์ลิงฮาแลนด์เป็นตัวจบสกอร์ และมาร์ตินโอเดการ์ดเป็นจอมทัพเพียงเท่านั้นที่พอจะฝากผีฝากไข่ไว้ได้ นอกนั้นก็เป็นนักเตะเกรดธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากมาย ถ้าเทียบกับชาติอื่นๆมาเลยเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับสองนักเตะความหวังของชาติที่จะแบกทีมไปถึงฝั่งฝันได้ โดยที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตทัพไวกิ้งได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายศึกยูโรเนี่ยต้องย้อนไปนู่นนะครับปี สองพัน ในยุคของโอเลกุนาโซชานู่นเลย แต่นอร์เวย์ก็ต้องมาพบกับความผิดหวังอีกครั้งในระดับเวทีทีมชาตินะครับในศึกยูโร สอง พันยี่สิบสี่ ในรอบคัดเลือกที่ไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับแพ้กับสเปนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากประตูของกาบี้เรียกได้ว่าเป็นประตูดับฝันชาวไวกิ้งอย่างแท้จริงเลยถึงแม้ว่าโปรแกรมการแข่งขันจะเหลือหนึ่งนัดแต่ก็ไม่เพียงพอแล้วนะครับที่ทำให้พวกเขาฝ่าด่านผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้เนื่องจากคะแนนตามหลังอันดับสองอย่างสกอตแลนด์ถึงห้าแต้มด้วยกันแม้จะมีความผิดหวังจากความพ่ายแพ้แต่ว่าพวกเขายังกัดฟันสู้ได้อีกนะครับเพราะว่ายังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้ได้ลุ้นกันในการชิงตั๋วไปรอบสุดท้ายศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนื่องด้วยนอร์เวย์ยังมีโควต้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟของศึกเนชั่นลีกเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายเรียกได้ว่านี่คือแสงสุดท้ายจริงๆนะครับที่เออร์ลิงฮาแลนด์และเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะได้ไปสู่รอบสุดท้ายของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และมันจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของเออร์ลิงฮาแลนด์ว่าเขาจะสามารถแบกทีมในการเข้าไปเล่นรอบท้ายได้หรือไม่มันคือสิ่งเดียวที่เออร์ลิงฮาแลนด์ต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้แม้จะเป็นเพียงชาติเล็กๆแต่เชื่อว่าภารกิจที่เขาจะทำให้ทีมเข้ารอบน่ะมันยิ่งใหญ่แน่ๆสำหรับตัวเขาแน่นอนเพื่อที่จะไม่มีข้อครหานะครับในอนาคตเมื่อถูกนำไปเปรียบเทียบกับนักเตะคนอื่นๆมิฉะนั้นฮาแลนด์ก็จะมีข้อครหานะครับว่าเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับสโมสรแต่ในทีมชาติกลับล้มเหลวเหมือนกับในอดีตนักเตะชาติอื่นๆอย่างไรอันกิกส์หรือว่าเอียนไรท์ซึ่งทั้งคู่เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในระดับสโมสรแต่ว่ากับทีมชาติเนี่ยพวกเขากลับล้มเหลวไม่ได้ไปเล่นรอบสุดท้ายทั้งยูโรหรือว่าฟุตบอลโลกคงต้องมาลุ้นและติดตามเชียร์กันต่อไปครับว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กับทีมชาตินอร์เวย์จะสามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้หรือไม่เพราะนักเตะระดับเขามันคู่ควรต่อการได้เล่นเวทีระดับชาติอย่างยูโรหรือแม้กระทั่งฟุตบอลโลกในอนาคตครับและนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้เรื่องของเออร์ลิงฮาแลนด์และทีมชาตินอร์เวย์ครับพรุ่งนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงก็กดติดตามขอบสนามเอาไว้ด้วยครับ